พบกับ เจ เจ วันนี้เจบอกเลยว่ามีอะไรดีๆ พิเศษแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเจมาอยู่ที่งานบูธของ Mercedes-Benz Keng Hong Thong แจ้งวัฒนะนะคะ ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เลยนะคะ พบกับ เจ เจ เจมานำเสนอสิ่งที่พิเศษพิเศษและดีที่สุดให้กับลูกค้าเสมอ นี่เลยค่ะ GLC สามห้าศูนย์ e โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic นะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะคะ เป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะคะ สปอร์ตเท่ๆ หล่อๆ คันนี้ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถ Certified ด้วยกันนะคะ จากราคา สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่จองรถในงานนี้นะคะ เจมอบในเรื่องของคูปองน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาทให้ด้วยค่ะ หรือว่าในงานนี้เราก็มีรถใหม่ที่นำมาโชว์ แล้วก็มีแคมเปญพิเศษสำหรับรถใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม นัดทดสอบรถหรือว่าจองรถนะคะ ติดต่อเจหรือทีมงานคุณภาพได้ทุกท่านนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้าเก้า แปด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  จาก Mercedes-Benz Keng Hong Thong แจ้งวัฒนะค่ะ